ไทรย้อยใบทู่ ชื่อพื้นเมือง ไทรย้อยใบทู่ ไทรทอง ไทรไทย ชื่อวิทยาศาสตร์ ฟีคัส ไมโครคาพา ชื่อวงศ์ โมราซีอี ลักษณะวิสัย ต้นไทรย้อยใบทู่เป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ซึ่งนิยมปลูกในสวนสาธารณะ พื้นที่ริมถนน หรือปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านและอาคาร เนื่องจากมีลักษณะของใบที่เขียวขจี และสามารถให้ร่มเงาได้ดี ต้นไทรย้อยใบทู่ชอบแสงแดดรำไร และสามารถทนต่อสภาพอากาศที่หลากหลายได้ดี ลักษณะเด่น ลำต้น ไทรย้อยใบทู่มีลำต้นตรงและแข็งแรง มักมีเปลือกต้นที่มีลักษณะเรียบหรือเป็นร่องเล็กน้อย สีเปลือกออกน้ำตาลอ่อนถึงสีน้ำตาลเข้ม ใบ ใบเป็นใบเดี่ยว รูปไข่หรือรูปรี ขอบใบเรียบหรือละเอียด มีสีเขียวสดและเป็นมันเงา ใบมีขนาดเล็กถึงกลาง ประมาณ 5-15 เซนติเมตร ใบมักมีลักษณะคล้ายหางนกยูงหรือลูกศร ทำให้ดูสวยงาม ประโยชน์ของต้นไทรย้อยใบทู่ ด้านการประดับ ต้นไทรย้อยใบทู่เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกในบ้าน สำนักงาน และสวนสาธารณะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและร่มรื่น ด้านสิ่งแวดล้อม ต้นไทรย้อยใบทู่ช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว ลดมลพิษทางอากาศ และสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ ด้านการบำบัด ไทรย้อยใบทู่ช่วยลดความเครียด และเพิ่มความผ่อนคลายได้ดี เมื่อปลูกในบ้านหรือสำนักงาน ด้านวัฒนธรรม ในบางวัฒนธรรม ต้นไทรย้อยใบทู่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองและอายุยืน เพิ่มเติม ต้นไทรย้อยใบทู่มีการขยายพันธุ์ได้ง่าย โดยการปักชำหรือการตอนกิ่ง ไทรย้อยใบทู่สามารถปลูกได้ในหลายพื้นที่ เช่น ในบ้าน ในสวน หรือแม้กระทั่งในภาชนะที่ใช้ปลูกในอาคาร บริเวณที่พบ ณ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต